กราบสาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอให้ลูกและครอบครัวรวยรอดปลอดภัย มีชัยชนะ และมีความสำเร็จทุกด้าน พบเจอแต่ความสุข และขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิด ค่ะ เจ๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับกัลยาณมิตรด้วยนะคะ ที่ได้นะคะหมั่นตั้งใจในการนะคะที่จะสะสมบุญค่ะ ให้เรานะคะหมั่นชำระล้างจิตใจของเรานะคะ ด้วยพุทธมนต์ค่ะ ด้วยการบริกรรมภาวนานะคะ สัมมาอรหัง การที่เราทำนะคะ ทั้งทาน ศีล แล้วก็การเจริญภาวนานะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นพลังบุญนะคะ ในการหนุนความสำเร็จของทุกๆคนนะคะ ก็ขอให้สิ่งใดนะคะ ที่ทุกคนคิดนะคะ ในทางที่ดีนะคะ ก็ขอให้ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ดึงดูดแต่คนดีๆค่ะ ดึงดูดแต่โชคดีมาในทุกๆวันเลยนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ในการสร้างความดีค่ะ ละเว้นความชั่ว แล้วก็ทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานในทุกๆวันเลยนะคะ สาธุนะคะ